สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องภูมิครับเป็นผู้ที่มีเส้นฝันดีครับ เอฟ ซี เนาะน้องภูมินี่เพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าครับเป็นผีผู้เฒ่าเดินออกมาจากศาลพระภูมิร้างครับอยู่บ้านนั่นแหละครับ เอฟ ซี เนาะมันมีบ้านร้างอยู่ข้างบ้านครับแล้วก็เห็นผู้เฒ่าหัวงอกครับมาขอกินข้าวกินน้ำอยากให้น้องภูมินี่ใส่บาตรหยาดน้ำให้แน่ว่าซั่นครับสิบอกเลขเด็ดๆสามตัวว่าซั่นครับเอาไปซื้อลอตเตอรี่เด้อครับสิได้รวยว่าซั่นครับไปบอกพ่อแม่ว่าซั่นครับประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมครับ เอฟ ซี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะสิเป็นเด็ดๆตัวใดครับไปรับชมกันครับครับน้องภูมิสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องภูมิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องภูมิสวัสดีครับ
น้องภูมินะครับอยู่ปอได้บักล่ะ
อยู่ ป. ห้า ครับ
อยู่ปห้าแล้วโอ้ยคือเก่งแต่อยู่ปห้าครับพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี น้องภูมิเพิ่นมีแนวทางฝันดีครับลูกหลานแม่หน่อยนี่ล่ะครับแม่หน่อยสวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะแม่น้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับ
นะ ครับผมมีแต่ผู้ฝันแม่นเนาะ
อ่านี่แต่ผู้ฝันแม่น
แม่หน่อยเนี่ยก็สี่งวดเอ้ยเจ็ดงวดซ้อนครับ เอฟ ซี แม่หน่อยเจ็ดงวดซ้อนเนาะสี่หกงวดที่ผ่านมาอันนี้ลูกหลานครับหลานแม่หน่อยเนี่ยนะครับมาเล่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันเลขว่าซั่นน้องภูมิฝันแนวไหนครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่น้องภูมิ
ผมฝันว่าเมื่อคืนเห็นผีผู้เฒ่าครับออกมาจากศาลพระภูมิครับ
เห็น เห็นผีผู้เฒ่าออกมาจากศาล
ผีผู้เฒ่า
ครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ผู้ชายร่างลักษณะแนวไหนครับ
ตัวดำดำหัวงอกงอกครับ
ตัวดำๆหัวงอกๆอื
ครับ
มร่างใหญ่สูงดำหัวงอกเนาะ
ครับ
อืมอ่ะครับ เอฟ ซี ร่างใหญ่สูงดำหัวงอกเดี๋ยวให้เสียงรถมอเตอร์ไซค์ออกไปก่อนจักหน่อยเพิ่นออกมาจากศาลเลยบ่ครับ
ครับ
แนวไหนครับเพิ่นมาว่าแนวไหน
เพิ่นมาขอผม เพิ่นมาขอผมกินข้าวครับ
มาขอกินข้าว
ครับ
อืมครับน้องภูมิอันได้ได้หยังล่ะอาหารการกินให้เพิ่นกิน
ผมให้หัวหมูครับ
ให้หัวหมูเลย
ครับ
ป๊าดโธ่ในในความฝันนั่นบ่ครับ
แน่นอน
ครับ
ให้หัวหมูเลยบัก
อืม
อืม
หลาโอ้ย
หัวหมูจักหัวครับ
หนึ่งหัวครับ
หัวหมูหนึ่งหัวเนาะ
ให้หัวหมู
อืมคือคือเก่งแท้จั่งใดอีกครับบาดนี้
ผม เขาก็กินแล้วเขาก็บอกเลขผมครับ
โอ้กินแล้วก็บอกเลข
ครับ
อืมเพิ่นบอกเลขสองตัวหรือสามตัวครับ
สามตัวครับ
ครับผู้เฒ่าคนโบราณนี่ย่างออกมาจากศาลนี่เป็นตาย้านบ่
ก็บ่ค่อยครับ
บ่ค่อยเป็นตาย้านปานใดเนาะ
ครับ
อืมครับผมอ้าวสามตัวโอ้เสียงงัวเพิ่นบรรยากาศดีเนาะฝนก็สิตก
ฝนก็กำลังจะตก
อ้าวตัวใดน้องภูมิ
ครึ้มมาแล้ว
เจ็ดสามห้าครับ
เจ็ดสามห้า เจ็ดสามห้าครับ เอฟ ซี เนาะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ครับเจ็ดสามห้าอืม
เพิ่นเป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะน้องภูมิ
ครับ
ครับผมผู้เฒ่าเจ้าที่เจ้าทางจั่งใดอีกครับบาดนี้
ค่ะ
สี่แปดครับ
สี่แปด เพิ่นบอกอีกบ่ครับนี่
ครับ
อืม เจ็ดสามห้าสองตัวอีกสี่แปด
ครับ
ครับอ้าว เอฟ ซี แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพิ่นบอกเลขเสร็จแล้วเพิ่นได้เว้าหยังต่ออยู่บ่คะ
บ่ได้เว้าหยังเลยครับ
บ่ได้เว้าหยัง
บ่เว้าหยัง
เพิ่นก็ไป ไปไสก็บ่รู้เลยครับ
โอ้หายเลย
ครับ
เพิ่นก็สิเดินเข้าศาลน่ะเนาะ
อืม
ครับ
บอกเลขเสร็จแล้วหายแวบไปเลย
เพิ่นมาเพิ่นมาจักคนครับ
มาผู้เดียวครับ
มาผู้เดียว อืม เอ้า เอฟ ซี แนวผู้เฒ่าเนาะ อัน บบอกคุณยายแล้วบ่บอกแม่น้อยแล้วบ่บอกแล้วบ่บอกแล้วล่ะบ่ครับ อันหลานบอกแล้วบ่แม่น้อย
บอกหยังล่ะ
บอกบอกเลขหลานหลานบอกแล้วบ่ผู้เฒ่าย่างออกมาจากศาลเพิ่นบอกแล้วบ่
บอกเลข
บ่
บ่ทันได้บอก
ยังทันได้บอก
บ่ได้บอกบ่
โอ้ยกำลังอยู่
โอ้
กำลังกำลังเว้านี่เนาะ
กำลังสิเว้านี่ล่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้ ครับ
กำลังสิเว้านี่ล่ะบ่ทันบ่บ่ทันเห็นน่ะเพิ่นเว้าให้ฟังนี่ล่ะ
อืม
อืม
เพิ่นเฮาก็สิเว้าอยู่บ่จักก็บ่จักคือกันนะ
ครับครับอ้าวตัวไหนก่อนครับ อันเว้าอันให้ เอฟ ซี ฟังชัดๆแหน่
เจ็ดสามห้าสี่แปดครับ
เจ็ดสามห้ากับสี่แปดอู้ยฝนมาแล้วครับ เอฟ ซี ถือกล้องเปียกล่ะ
คุณเข้าไปในอาจารย์คุณ
เอ้า
ฝนกำลังจะตกเนาะค่ะเนาะ
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับอ่ะพอละขอบคุณครับน้องภูมิครับสวัสดีครับ
อ่าแค่นี้นะคะเอฟ ซีค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณ
ไปหาเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
น้องภูมิสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ ไปหาพ่อแดง
ฝนจะตกครับพี่น้อง
เดี๋ยวสิตามไปหาพ่อแดงเนาะครับเนาะฝนก็ตกค่ำครับ เอฟ ซี น้องภูมิบอกเลขแม่นครับ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับ เนาะมื้อนี้ครับ นี่เบิ่งตัวเลขครับนี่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 เอาถือนะ เอฟ ซี นี่น้องภูมิครับนี่เจ็ดสามห้าเลขสองตัวสี่แปดนั่นน้องมิก สวัสดีครับก่อนน้องมิกครับ ผมสวัสดีครับนี่ตัดเลนเนาะครับเนาะร้านแม่หน่อยครับ เอฟ ซี วันอาทิตย์มื้อนี้มื้อนี้วันอาทิตย์วันที่เท่าไหร่ครับบ่าวแต้มมื้อนี้ ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดเนาะครับเนาะ
ครับ
เจ็ดสามห้าหรือว่าสี่แปดครับกับน้องภูมิของเราครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่ครับ เดี๋ยวบ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ